สวัสดีครับพบกับปั๊มสอสวิตแม็กไทยกรุ๊ปอีกแล้วนะครับก็วันนี้บอกเลยว่ามีรถ Fortuner ตัว TRD นะครับตัวโฉมหน้าแชมป์ต้องบอกก่อนโฉมหน้าแชมป์นะครับตรงมาจากนครศรีธรรมราชนะครับเพื่อมาจัดสเต็ปชุดโช้คตัวเทพนะครับก็จะเป็นหน้า Tune Series หลัง Tune Series นะครับตัวนี้ก็มีเสริมปีกนกปรับองศานะครับแล้วก็ลูกหมากกันโคลงปรับองศาด้วยนะครับเพื่อจะเป็นสเต็ป full set นะครับสำหรับตัวโหลดก็คันนี้ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าเปลี่ยนโช้คมาแล้วนะครับเป็นหน้า Queen หลัง piggyback ไม่ใช่ว่าโช้คไม่ดีนะครับแต่ลูกค้าต้องการ up step ขึ้นไปอีก เนื่องจากว่าชุดโช้คเดิมลูกค้าเนี่ยผ่านการ revalve มาแล้วนะครับแต่ ลูกค้าไม่โอเคก็เลยขอจัดสเต็ปที่เทพๆไปเลยดีกว่าโดยที่ไม่ต้อง revalve นะครับแต่บอกก่อนว่าไม่ได้ revalve จากทางร้านนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจัดสเต็ปนี้แล้วลูกค้าจะพอใจหรือไม่พอใจ และที่สำคัญเลยที่ลูกค้าแจ้งกับทางร้านว่าทำไมถึงต้องมุ่งตรงมาจากนครศรีธรรมราชเพื่อมาทางร้านสอสวิตนะครับเนื่องจากว่าเขาดูจากเพจมาแล้วสอสวิตทำรถมาแล้วหลายรุ่นนะครับแล้วก็ไว้ใจในฝีมือเรื่องการจัดทรงตัว Fortuner นะครับที่สำคัญเลยของพร้อมติดตั้งโทรมาปุ๊บอีกวันหนึ่งมาได้เลยครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงไป
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it.
สวัสดีครับ Fortuner TRD คันนี้นะครับได้ทำการติดตั้งโช้คชุด Tune Series หน้าหลังสเต็ปโหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถามว่าทำไมต้องเป็นสเต็ปโหลดเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะครับก็คือโดยปกติตัว TRD หน้าแชมป์ตัวนี้ครับรถโฉม TRD หน้าแชมป์จะเป็นตัวโหลดซึ่งมันจะโหลดมาแล้วจาก standard ปกติจากโรงงานนะครับก็คือจะเป็นตัวสเต็ปโหลดเลยฉะนั้นเราก็เลยต้องจัดทรงโหลดให้เขาเหมือนทรงเดิม ถ้าลูกค้าบางคน ไม่เข้าใจนะครับบอกขอเป็น standard แล้วทางร้านจัด standard ให้เนี่ยรถก็จะสูงขึ้นทีนี้ ทางร้านต้องมีความเข้าใจก่อนนะครับสำหรับเจ้าตัว TRD ตัวนี้เรามาดูทรงกันว่าเป็นยังไง ทรงก็จะได้เป็นทรงเดิมเลยนะครับ สวยงาม แล้วก็พามาดูโช้คกัน ดูเลยนะครับ นี่ทางร้านก็เปลี่ยนอะไรไปบ้างเปลี่ยนโช้ค Tune Series เปลี่ยนปีกนกโหลดนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นเพจเลื่อนกันโคลงใส่ลูกหมากกันโคลงหน้า ปรับองศา ข้อดีของ Tune Series เดี๋ยวแจ้งให้ทราบนะครับ มันจะปรับได้ทั้งทาง bump และ rebound ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวทางร้านก็จะไปลองรถกับลูกค้าแล้วก็จะปรับให้ได้ step ที่ลูกค้าต้องการนะครับว่ามันจะดีไม่ดีแค่ไหนนะครับแล้วก็มาดูด้านหลังกัน ตากล้องทางนี้เลยครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับก็จะเป็น Tune Series นะครับหน้าหลัง sub tank ก็จะอยู่ตรงนี้ ตากล้อง pan หน่อยนิดนึงเห็นไหม sub tank ก็จะอยู่ตรงนี้การปรับก็ปรับเบอร์ง่ายนะครับ เหมือนกันปรับได้ทั้ง bump และ rebound เดี๋ยวพี่ปั๊มก็จะให้ทางทีมตัดต่อนะครับ insert ภาพระหว่างการทำงานของโช้คให้ดูว่าจังหวะ bump และ rebound ที่ดีมันเป็นยังไงรถไม่โยนมันเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวจะมีภาพแทรกให้ดูเนาะทั้ง การทำงานจากภายนอกตัวรถและใต้ท้องรถนะครับให้ดูว่าการ bump และ rebound ของโช้คเป็นยังไงเดี๋ยวไว้ดูกัน
If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see.
คันนี้ต้องบอกเลยว่า ลูกค้า มาจากนครศรีธรรมราชนะครับ มุ่งตรงมาหาสอเซอร์วิสเพื่อต้องการให้จัดชุดโช้คให้ตามต้องการเนื่องจากว่าได้ไปติดตั้งมาแล้วในรุ่นหน้าควีนหลังพิกกี้แบ็กแต่ทางร้านที่นครนะครับต้องไม่ขอเอ่ยนามได้จัด step มาเรียกว่าผิดก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่ทางร้านเขา ปรับ rebound มาให้นะครับแล้วมันใช้งานไม่ได้ลูกค้าก็เลยตัดสินใจมาหาสอสวิตเพราะเราเข้าใจเรื่องรถจริงๆนะครับขอฝากร้านเลยแล้วกันนะครับ ถ้าคิดถึงโช้ค Profender คิดถึงช่วงล่างนุ่มๆแน่นๆดีๆและเข้าใจจริงๆ ฝากร้านสอสวิตแม็กไทยกรุ๊ปไว้ด้วยนะครับก็มีอะไรติดต่อตรงเบอร์ปั๊มได้เลย 097 956 6562 หรือผ่านเพจ Facebook YouTube TikTok
To love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to Find me, and if you go and hate this, you can bite me.